อ้าวมา
โอ้ยรู้สึกว่า
ความรักจริงแท้ รักต้องอดทนทุกอย่าง
ผิดแม้กี่ครั้ง ก็ยังอภัยเสมอ จากนานเท่านาน มันคงเหมือนรักแรกเจอ อภัยเสมอ อย่าคิดเอามาใส่ใจ ให้รู้ไว้เลย รักแท้ต้องไม่ฝังจำ และไม่ตอกย้ำซ้ำเติมให้เขาอับอาย หากพังล้มลง ช่วยเขาให้ลุกขึ้นใหม่ ให้รู้เอาไว้ไม่มีใครไม่เคยไม่ทำผิด หากรักกัน รักนั้นต้องทนได้ทุกอย่าง เปี่ยมด้วยความหวัง และเชื่อในส่วนที่ดี หากรักกัน รักแท้เท่านั้นที่ควรมี นั่นคือความรัก ที่ให้อภัยเสมอ ความรักในโครินธ์ ความรักในโครินธ์ โอ้โหปรบมือให้ตัวเอง ในลองแบ่งปันนี้ว่าเพลงนี้ให้ความหมาย ในจิตใจของตัวเองยังไง คนละนิดละหน่อย
เออเดี๋ยวอื่นก่อนลูก
อย่าอื่นก่อนเอาอย่าอื่นก็ว่ามา
เออ
ก็รักนี้เป็นแบบยังไงอะ
เจ้าก็ผัวเจ้านั่นแหละ
เสียสละเหรอ
เจ้าก็ผัวเจ้านั่นแหละ
รักแท้ต้องให้อภัย ก็ต้องอภัยกันผิดนิดผิดหน่อย ในเนื้อหา ไม่ไปมองในส่วนที่ผิดของเขา มองสิ่งที่ดีๆของเขา ถึงจะมองในส่วนที่ผิด
ถึงจะโมโหร้ายยังไงเราก็ต้องให้อภัยเพราะเรารักแล้ว
จริงไหมล่ะ ก็เหมือนรักลูกนั่นแหละ
เพราะรักลูกนั่นแหละเขาผิดยังไงเราก็หลับตาไว้
โอ้โห ดีเถอะรับตา
บางทีก็ โมโหแต่ยังไงมันก็เหมือนเดิมกลับมามันก็
ตอนหลัง
รักเขาเหมือนเดิม
หืม รักก็ให้อภัยได้ทุกอย่างผิดกี่ครั้งก็ทนได้เสมอ
อืม
ทนแล้วก็
เพราะว่าความ
ความดีก็มีอยู่
ความผิดกับความดีมันมาคู่กัน
อืมอืม
ก็เหมือนเราว่าเราดีใช่ไหมแต่ความผิดเราก็มีเหมือนกัน
อืม
แต่เราอาจจะมองตัวเองว่าถูกตลอดอย่างเงี้ย
อืม
มันจะกลับกัน
เออ
เขาก็มีส่วนที่ดีมั่งมีส่วนที่รับผิดชอบมั่งสิ่งผิดก็ช่างมัน
อืม
เราก็อย่าเอามาถือใส่ใจ
อืม
สิ่งไหนที่พออภัยมันได้เราก็ให้มันผ่านไปแบบไม่ต้องมาทะเลาะกัน
อืม เลือกเอาส่วนที่ดี
จ้ะ
ไม่มีใครไม่เคยไม่ทำผิด
ใช่ผิดแม้กี่ครั้งก็ให้อภัยได้
ยิ่งลูกเรายิ่งนั่น
ครอบครัวเราถึงจะไม่แตกร้าวกัน
แต่ลูกจะรู้หรือเปล่านะ เราก็อยากให้ลูก
เขาก็รู้
ดูแต่เขาไม่อาจจะไม่พูด
ว่าลูกเขาไม่รู้เขาจะทำงานได้หรอ
อาเมนปรบมือให้กับ
อาเมน
พระเจ้านะครับ เนี่ย ความสำคัญของการ สามัคคีธรรมนี่เขาเรียกสามัคคีธรรมอย่างนี้นะเขาเรียกกลุ่มเซลล์กลุ่มสามัคคีธรรมเพื่อที่จะทำความเข้าใจ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเรามองข้ามไปปุ๊บนะสิ่งที่น่าจะทำให้เราดีขึ้นเนี่ยมันก็ถูกเพิกเฉยไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามานั่งคุยกันเนี่ยมันก็เกิดกำลังขึ้นมา โอเคเอาเพลงต่อไปเพลงอะไรที่ว่าเมื่อกี้